ก็ดูสิครับ9 เดือนที่ผ่านมายอดซื้อบ้านกับคอนโดที่เขาเรียกอสังหาริมทรัพย์เนี่ย 20,000 ล้านบาท เป็นอันดับ2นะพม่าเป็นอันดับ2นะ ซื้อไปประมาณ 5,400 ล้านบาทเฉพาะปีเดียว คนจีนเป็นอันดับหนึ่ง เป็นอันดับหนึ่ง จะเห็นว่างบประมาณของรัฐเนี่ยที่ใช้เรื่องสาธารณสุขในแถบชายแดนหรือในกรุงเทพหรือไหนก็แล้วแต่ ที่ต่างด้าวเข้ามาอยู่เนี่ย เราต้องจ่ายเงินดูแลต่างด้าวพวกนี้ ทั้งอินเดียทั้งพม่าทั้งจีนทั้งอะไรต่างๆเนี่ย เป็นเงินเกือบแสนล้านบาท ผมมาฟังข่าวนี้แล้วผมเจ็บใจผมบอกตรงๆเมื่อคณะรัฐมนตรีของนางแพทองธาร เห็นชอบอนุมัติให้สัญชาติไทย กับผู้ที่อยู่อาศัยในประเทศไทยเกือบ 500,000 ราย แต่ต้องอาศัยอยู่มานานเป็นระยะเวลายาวนาน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติเศรษฐกิจ นะก็ว่าไป เขียนให้มันสวยหรูยังไงก็ว่าไปเพราะความตั้งใจก็คือกูจะแจกสัญชาติ 500,000 คนให้กับพวกต่างด้าว และพวกชาติพันธุ์พวกนี้ ไม่ใช่แจกแค่นี้ยังมีอีก คือการอพยพ ย้ายถิ่นฐานเนี่ยมันเป็นประเด็นอ่อนไหวครับพี่น้องทั้งหลาย มันเป็นประเด็นอ่อนไหวทางการเมือง ไม่ใช่เฉพาะมีในประเทศไทยมีในหลายประเทศ แต่ในประเทศไทยเนี่ยมีชุมชนชาวเขาเนี่ยมากมายหลายชาติพันธุ์ซึ่งอาศัยอยู่ชายขอบของประเทศไทยมานานเป็นศตวรรษอันนี้เราเข้าใจ ทีนี้มันจะต้องทำให้เกิดความยุติธรรมในการให้สัญชาติ ฉะนั้นแผนการมอบสัญชาติที่ว่านี้ กลับแทบไม่มีการดูข้อมูลอะไรให้มันชัดเจน นึกจะแจกก็แจกบางคนพูดไทยไม่ได้สักคำก็ได้บัตรประชาชนแล้ว แล้วก็คณะรัฐมนตรีก็ประชุมกัน ก็ให้สัญชาติไป โดยไม่ดูตาม้าตาเรือ ไอ้หน่วยงานระดับจังหวัดเป็นผู้ดำเนินการส่งมา เรื่องการให้สัญชาติ อาจจะมีผลประโยชน์คนไหนจ่ายผลประโยชน์ก็ได้สัญชาติไปอะไรทำนองนี้ ฉะนั้นการให้สัญชาติกับผู้อพยพ เขาบอกว่าเฮ้ยมันดีนะเป็นการหนุนเสริมความมั่นคงของชาติ ก็เลยมอบสิทธิให้ประชาชนชาวไทยเข้าถึงการรักษาพยาบาลกระตุ้นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนี่อ้างไปอย่างนั้น ที่จริงมันไม่ใช่หรอกครับหาเหตุอ้างไปอย่างนั้นแหละ คือพี่น้องประชาชนหลายจังหวัดเนี่ยนะหรือคนที่ อยู่ชายขอบของประเทศไทยที่เรียกว่าชาติพันธุ์เนี่ย ได้รับสัญชาติไทย เมื่อเขาได้รับสัญชาติไทยเขาก็จะได้รับสิทธิ์ในการทำงานในประเทศไทยอย่างอิสระ สามารถซื้ออะไรได้สามารถซื้ออสังหาริมทรัพย์ได้ซื้อบ้านได้ซื้อคอนโดได้เปิดบัญชีธนาคารได้ และไปเรียนหนังสือกับโรงเรียนไทยได้ มีสิทธิ์เท่ากับคนไทยมีสิทธิ์เท่ากับเด็กไทย และยังสมัครขอรับทุนการศึกษา จากมหาวิทยาลัยของไทยได้ เจ้าหน้าที่ของรัฐ เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง บอกว่าไอ้ประเด็นเนี้ย มีข้อกังวลอยู่อย่างเดียวคุณบุรวี คือเรื่องความมั่นคงต่างๆ ความมั่นคงต่างๆมันเป็นรากฐานของการตัดสินใจที่จะอนุมัติให้สัญชาติแก่ผู้อพยพ และความหวาดกลัวที่บอกว่าบุคคลที่ไร้สัญชาติ อาจจะมีแนวโน้มที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย พวกเขา ต้องได้รับสัญชาติไทย แล้วก็บอกว่ารัฐจะได้รู้ว่า เขาเป็นใคร นอกจากนั้นพวกเขาจะได้มีอาชีพการงานที่ถูกต้องตามกฎหมายก็อ้างไปครับ นี่อ้างไป ฉะนั้นการมอบสัญชาติให้พวกเขาเนี่ย มันจะช่วยเขาเนี่ยภักดีต่อประเทศไทยไม่รู้จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่าช่วยกันตามดูกัน